ถ้าขาด5ข้อนี้ก็ไม่เป็นมนุษย์เต็มคนแล้วนะไม่เต็มที่แล้ว มนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูง ทำผิดศีลได้ก็ใจไม่สูง นี่อย่างเรา ไม่ทำร้ายคนอื่นฝึกตัวเองเรื่อยๆมีศีลแล้วก็มีธรรม ไม่จองเวรพยาบาท หรือคิดร้ายคนอื่น ใจมันก็ง่ายที่จะมีธรรม คือความเมตตากรุณา ไม่คิดเอาของคนอื่นนะถ้าสูงขึ้นไปก็เป็นธรรมะ รู้จักแบ่งปันคนอื่นรู้จักเสียสละ ไม่เจ้าชู้เรี่ยราดก็ได้ธรรมะนะได้ความสันโดษ ไม่พูดเท็จไม่โกหกหลอกลวงได้สัจจะ ได้ธรรมะขึ้นมา ไม่ขี้เหล้าเมายาก็ได้ธรรมะได้สติสัมปชัญญะ งั้นศีล ถ้าเรารักษานะเราจะได้ธรรมะมาด้วย ธรรมะเหล่านี้มันเป็นกำลัง ที่จะช่วยให้เราข้ามพ้นวัฏฏะไป ใจไม่มีกำลังข้ามวัฏฏะไม่ได้ วัฏฏะมันหมุนวนอยู่ ในจิตในใจเรานี่ ภาวนาเราจะเห็น ความหมุนวนอยู่ในใจเรา เดี๋ยวใจก็ดีเดี๋ยวใจก็ชั่ว เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์ หมุนหมุนหมุนไปเรื่อย ภาวนาเราจะเห็นมันหมุนอยู่ที่ไหนหมุนอยู่ในอกเรานี่เอง โบราณบอกสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจมันก็หมุนอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวก็หมุนไปทางชั่วเดี๋ยวก็หมุนไปทางดี ไม่มีความสงบ เรามีศีลเรามีธรรมค่อยๆฝึกตัวเองไป ธรรมะทั้งหลายทั้งปวง รวมลงมานะง่ายๆเลยมันไม่เห็นแก่ตัวอย่างเรามีความเมตตากรุณาอะไรนะเราต้องไม่เห็นแก่ตัวถึงจะเมตตากรุณาได้ เราจะแบ่งปันผู้อื่นได้เราก็ต้องมีความไม่เห็นแก่ตัว เราไม่นอกใจแฟนของเรา ก็ต้องไม่เห็นแก่ตัวให้เห็นแก่ตัวก็ หวังแต่ความสนุกเพลิดเพลินของตัวเอง ไม่โกหกหลอกลวงเรามีสัจจะ ก็ต้องไม่เห็นแก่ตัว ถ้าเห็นแก่ตัวมันก็ไปปลิ้นปล้อนหลอกลวงคนอื่นเขา กินเหล้าเมายา เห็นแก่ตัว อยากสุขอยากสนุกสนานอะไรเงี้ย เนี่ยค่อยๆฝึกนะให้มีศีลมีธรรมขึ้นมา มันจะค่อยๆขัดเกลาใจเรา ให้เห็นแก่ตัวน้อยลงน้อยลง ใจที่ไม่เห็นแก่ตัวก็ไม่วุ่นวาย สงบสุขง่าย สมาธิมันเกิดนะ งั้นเรามีศีลให้ดี มีธรรมะพื้นฐานต่างๆที่คู่กับศีล เรียกเบญจศีลเบญจธรรม ศีลห้าธรรมห้า ถ้าเรามีแล้วชีวิตเราสงบ เราสงบเนี่ย เวลาเรา ต้องการให้จิตพักผ่อน เราแค่นึกถึงศีลที่เรารักษามาดีแล้วจิตก็สงบ